Pureboost 5 ครับเพื่อนๆครับ ไม่ค่อยมีคนรีวิวนะ เราก็เลยจัดให้นะ โอเค เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ มาละ Pureboost 5 ครับ หลังจากที่เก็บตระกูล Boost มาตั้งแต่คู่ท็อปสุดนะ นั่นก็คือ Ultra Boost นี่นะครับ คู่ที่เป็น 5X นะครับ 5X ก็จะไม่มีโครง แล้วผมก็ไปเก็บตัวล่างสุดนะครับ นั่นก็คือคู่นี้ครับ Run Falcon 5 สีจะเหมือนกันเลยนะ เห็นนะ แล้วผมก็ไปเก็บตัวรองลงมาอีกคู่หนึ่ง นั่นก็คือ Ultra Run 5 นะครับ นี่ มันก็ขาดตัวกลางไง ตัวรองท็อปอะนั่นก็คือคู่นี้ Pureboost 5 สุดท้ายก็ไปเอาคู่นี้มาจนได้นะครับ และเป็นสีเดียวกันหมดเลย เห็นป่ะ 4 คู่นี้ นี่ไม่อยากจะอวดกว่าจะเก็บมาได้ครบ 4 คู่นี้ คอลเลกชันเดียวกันหมดเลยนะครับ แม่นะเก็บมาจนครบแล้วก็ถือโอกาสมาละเพื่อนๆฟังก็แล้วกันนะครับว่าเจ้าคู่นี้ Pureboost 5 นั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กันนะครับ Pureboost 5 นะครับรองเท้าที่ออกมาแล้วก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันนะคู่นี้ โฟมใช้ Light Boost เวอร์ชัน2นะครับซึ่งมันเป็นโฟมชุดเดียวกันกับเจ้าคู่นี้เลย Ultra Boost เลยนะครับเป็นโฟมชุดเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันนะครับนั่นก็คือความสูงของโฟมครับโฟมใน Pureboost 5 เนี่ยส้นเท้าจะสูงที่ 33 นะครับหน้าเท้าสูงที่ 23 นะครับ drop อยู่ที่ 10 นะส่วนใน Ultra Boost เนี่ยส้นเท้าจะสูงที่ 39 นะครับแล้วก็หน้าเท้าสูงที่ 29 drop 10 นะครับก็ต่างกันประมาณ 6 มิลความหนาของโฟมใน Ultra Boost เนี่ยจะหนากว่าประมาณ 6 มิลนะครับเพื่อนๆแต่ drop เนี่ยเท่ากัน 10 เท่ากันและไอ้2คู่นี้ที่เหลือเนี่ยทั้ง Run Falcon แล้วก็ Ultra Run เนี่ยก็จะ drop 10 เหมือนกันทั้งคู่เลยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer แบบเน้นแบบใส่สบายใส่ง่ายๆ วิ่งแล้วก็คือ drop ที่สูงเนี่ยมันก็จะช่วยให้เรานั้นวิ่งได้สบายขึ้นนะครับใช้กล้ามเนื้อเนี่ยน้อยลงนะครับลดภาระการใช้งานกล้ามเนื้อลงไปนะครับหน้าผ้าของรองเท้ารุ่นนี้ Pureboost นะครับเป็น Mesh นะครับซึ่งก็จะต่างกับตัวของ Ultra Boost Ultra Boost เนี่ยจะเป็น Prime Knit นะครับ Prime Knit ก็จะมีความยืดหยุ่นนี่เหนียวยืดหยุ่นแบบนี้นะครับแทบจะหมดทั้งคู่เลยทั้งลิ้นรองเท้าอะไรก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับส่วนของ Pureboost นี่จะไม่ใช่นะครับก็จะเป็น Mesh ผ้า Mesh ทั้งหมดแล้วก็ลิ้นรองเท้าเนี่ยก็เป็นลิ้นรองเท้าที่แยกออกมาไม่เหมือนกับ Ultra Boost ที่ลิ้นรองเท้าจะผูกติดอยู่กับ upper ไปนะครับลิ้นรองเท้าเป็นแบบหนานุ่มนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้บางมากแล้วก็ไม่ได้หนามากนะครับมีแพดบริเวณหลังเท้าตรงนี้นิดหน่อยด้วยนะครับแล้วก็บริเวณรอบข้อเท้าด้านในนะครับก็บุนุ่มเช่นเดียวกันแต่จะบุบริเวณตะตุ่มมากเป็นพิเศษเป็นก้อนใหญ่ๆมากเป็นพิเศษนะครับไม่ได้บุทั้งผมจะบอกว่าไงมันไม่ได้บุมาถึงบริเวณขอบด้านบนแบบเนี้ยไม่ได้ระบุมันไม่ได้บุมาแบบนี้เนี่ยอย่างคู่เนี้ย Ultra Run เนี่ยเขาก็จะบุนุ่มมาหมดเลยทั้งขอบนะครับแต่ด้านในก็จะไม่มีส่วน Pureboost เนี่ย จะบุมาแค่บริเวณด้านในตรงนี้ที่หนาขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะบางไม่ได้นุ่มมากนะครับ ส่วนที่ยังเหมือนกันนะครับในแทบทุกรุ่นของตระกูลนี้เลยครับ นั่นก็คือโครงด้านหลังตรงนี้ครับ นี่บริเวณ heel counter นี่แหละครับ ก็จะมีโครงแข็งๆ เป็นกรอบแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง Ultra Boost ก็มีเห็นไหม Ultra Boost ก็จะมีนะครับ Ultra Run ก็จะมี แล้วก็ Run Falcon ก็จะมีเหมือนกันมีโครงแข็งๆเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ช่วยเรื่องของความช่วยเรื่องการ support นะครับ ที่เวลาที่เราใส่รองเท้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยประคองเท้าให้มันอยู่กับที่นะครับ Outsole นะครับ Outsole ใช้ RDWare ครับ RDWare ซึ่งถ้าดูกันแล้วเนี่ยจะต่างกับตัวของ Ultra Boost นะครับ ซึ่งใช้ Continental นะครับ แล้วก็ไม่มี Torsion System ด้วยเห็นไหม Torsion System ไม่มีนะ ที่เป็นแกนสีเหลืองๆนะครับ ที่อยู่ใต้ของ Outsole อีกทีนะครับ ใน Ultra Boost จะมีนะครับ ส่วนใน Pure Boost จะไม่มีนะครับ แล้วก็ใน 2 รุ่นนี้ทั้ง Ultra Run แล้วก็ Run Falcon ก็จะไม่มีเช่นเดียวกัน แต่จะใช้ Outsole เป็น RDWare หมดเลยทั้ง 3 รุ่นนะครับ ส่วนสเปคของคู่นี้นะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะส้นเท้าสูง 33 นะครับ หน้าเท้าสูง 23 นะครับ drop อยู่ที่ 10 นะครับ น้ำหนักคู่นี้ผมได้มา 9.5 US นะ เพราะว่าหา 10 US ไม่ได้แล้ว คืออยากได้สีนี้ไง เลยต้องเลือกตัดใจถอยลงมาครึ่งไซส์นะครับ 9.5 US อยู่ที่ 259 กรัมนะครับ ถ้าเป็น 10 US ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 265 กรัม ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยก็จะเบากว่าตัว Ultra Boost ด้วยนะครับ Ultra Boost 5X เนี่ยอยู่ที่ 286 ถ้าคู่นี้ขนาดเท่ากันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ265 ก็ต่างกันประมาณเกือบ20 กรัมนะครับ ก็ผมว่ามันน่าจะมีความต่างแหละ ส่วนราคาขายนะครับ คู่นี้ก็คืออยู่ที่ 5,000 บาทครับเพื่อนๆครับถ้าไล่ราคานะครับจาก Run Falcon จะอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับ แล้วก็ Ultra Run เนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 บาทครับ แล้วก็มาที่คู่นี้ครับ 5,000 บาทครับ และสุดท้ายก็คือ Ultra Boost 5 ครับ อยู่ที่ 6,500 บาท เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมหลังจากที่ใส่คู่นี้ทดสอบกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม เชิญครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับทดสอบเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Pure Boost 5 ครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ตัวกลางนะครับตัวรองท็อปนะครับรุ่นท็อปก็คือ Ultra Boost 5 นะครับ Ultra Boost 5 ก็แบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะมี Ultra Boost 5 แล้วก็ Ultra Boost 5X ซึ่งผมก็รีวิวเปรียบเทียบให้เพื่อนๆฟังหมดแล้วนะครับใครที่สนใจรุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดของตระกูล Ultra Boost ก็ไปฟังกันได้ ส่วนตัว Pure Boost 5 เนี่ยผมก็ติดใจมาตั้งแต่ Day 1 ที่มันออกแล้วนะครับว่าผมเห็นรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยมีลักษณะโครงสร้างอะไรหลายอย่างนะครับมันใกล้เคียงกับ Ultra Boost มาก ไม่ว่าจะเป็นตัวของโฟมนะครับชั้นโฟมที่ใช้ Light Boost เหมือนกัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือมี upper ที่ต่างกันไปนะครับแล้วก็มีบริเวณ torsion system นะครับที่อยู่บริเวณ outsole นะอันนั้นที่จะไม่มีนะครับ ทีนี้พอมาลองเทียบ feeling เนี่ยผมเองอ่ะก็คาดหวังว่ามันจะมี feel ใกล้ๆกับ Ultra Boost 5 นะครับที่มีการตอบสนองที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนนะครับแล้วก็ มีความ firm นะครับในระดับหนึ่งที่อยู่กำลังดีไม่ได้ firm จนเกินไปนักนะครับพอมาเจอในรุ่น Pure Boost 5 เนี่ย feeling ของโฟมเนี่ยนะครับ ที่สัมผัสได้เลยเนี่ยจากตัว Pure Boost 5 นะครับมันจะต่างกับตัว Ultra Boost 5 ตรงที่ว่ามันมีความ firm ที่สัมผัสได้ชัดกว่า นั่นหมายความว่า Ultra Boost 5 เนี่ยนุ่มกว่านิดนึงไม่ได้นุ่มกว่ามากอย่างแบบชัดเจนชัดแจ้งนะเพื่อนๆคือถ้าจังหวะที่เรายืนเฉยๆแล้วเราลองกดเท้าดูนะครับเราจะสัมผัสว่า เฮ้ย มันไม่ได้ต่างกันมากแต่พอวิ่งเนี่ยจะรู้สึกได้นะครับว่า Ultra Boost 5 เนี่ยมันจะนุ่มกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าโฟมผมก็ว่าหลักๆเลยนะ key หลักๆเลยเนี่ยก็คือตัวของโฟมใน Ultra Boost 5 เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันมีความหนากว่านะครับมันหนาที่ประมาณ39 มิลนะแต่ในขณะที่ของ Pure Boost 5 อยู่ที่33 มิลมันต่างกัน6 มิล6 มิลเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกได้ชัดขึ้นอะว่า มันความนุ่มความกระด้างเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนถ้าเพื่อนๆไปลองดูไปลองเทียบดูก็ได้นะว่ามันจะสัมผัสแบบ คือใส่เฉยๆยังไม่ค่อยรู้สึกแต่พอวิ่งแล้วจะรู้สึกว่าUltra Boost 5 เนี่ยมันนุ่มกว่าเล็กน้อยนะครับก็โดยสรุปคือถ้า feeling ของโฟม Light Boost เหมือนกันนะครับแต่ Light Boost เวอร์ชัน2 ใน Pure Boost 5 เนี่ยจะมีความนุ่มน้อยกว่าตัว Ultra Boost 5 นะครับแต่ไม่ใช่ไม่มีเลยนะมีนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยเวลาที่ผมใส่วิ่งนะครับลองทดสอบลองวิ่งดูเนี่ยจะรู้สึกสะท้านมากกว่าตัว Ultra Boost 5 เล็กน้อยแต่สิ่งที่มันชดเชยกันมาคือน้ำหนักคู่นี้จะเบากว่านะครับแล้วก็หน้าผ้าเนี่ยหน้าผ้ามันจะไม่ยืดหยุ่นเท่ากับตัว Ultra Boost 5 นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสเปคที่ต่างกันแหละระหว่างตัว Pure Boost 5 กับ Ultra Boost 5 ก็คือเรื่องของหน้าผ้าหน้าผ้าของ Ultra Boost 5 จะเป็น knit นะครับ Prime Knit ซึ่งมันจะมีความยืดหยุ่นสูงมากเนี่ยในขณะที่เราใส่รองเท้านะครับผมขยับนิ้วเท้าเนี่ยจะสัมผัสได้ชัดเลย นิ้วเท้าของผมที่ใส่อยู่ใน Ultra Boost 5 เนี่ยจะขยับได้สบายกว่านะครับหน้าผ้ามันยืดหยุ่นกว่านั่นแหละแต่หน้าผ้าของ Pure Boost 5 เนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ก็สำหรับ Pure Boost 5 นะครับถ้าจะแนะนำว่าคู่นี้เหมาะกับใครนะครับเป็นรองเท้าลำลองที่ใส่วิ่งได้ด้วยเหมือนกับ Ultra Boost 5 แต่คือถ้าผมมีงบถึง Ultra Boost นะซึ่งมันจะต่างกันประมาณ 1,500 ผมก็จะเชียร์ว่าใส่ Ultra Boost เถอะนะครับคือคนที่ชอบสาย Boost อ่ะก็อยากได้รองเท้าที่มันนุ่มหน่อยใช่ไหมเพราะนั้น Ultra Boost เนี่ยมันจะตอบโจทย์หมดทุกอย่างแต่ไอ้ Pure Boost เนี่ยมันกลางๆมากเลยอ่ะคือมันจะไปให้สุดแบบดีสุดเหมือน Ultra Boost ก็ไม่ได้มันจะเริ่มต้นแบบตระกูล Ultra Run ที่แนะนำเพื่อนๆก็ไม่ได้เพราะราคามันอยู่ตรงกลางประมาณ 5,000 แต่โชคดีคู่นี้ผมได้มา 2,000 กว่าบาทแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆงบถึงจริงๆผมว่าขึ้นไปเล่น Ultra Boost เลยดีกว่าเท่าที่ผมลองตามข่าวดูนะครับลองติดตามข่าวสารมาตลอดจะสังเกตว่า Ultra Boost ในยุคนี้ Ultra Boost 5 Ultra Boost 5X เนี่ย ยังไม่มีการทำลดราคาแบบแรงๆนะแต่ Pure Boost 5 ที่ออกมาในเวลา ใกล้ๆกันเนี่ยมันกลับลดราคาลงไปตอนนี้คู่ที่ผมได้มาเนี่ยมัน dump ลงไปถึง 2,400 บาทคือหายไปเกือบครึ่งแล้วอะเกินครึ่งแล้วด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าคู่นี้เนี่ย มันเหมือน Adidas ออกมาเพื่อกลุ่มสักกลุ่มหนึ่งอะที่อยากได้ Ultra Boost อยากได้ Boost นะแต่แบบงบไม่ถึง Ultra Boost อะ หรือเป็นตัวคั่นเวลาตัวที่ให้คุณลองแล้ว สัมผัสได้ว่าฉันไปตัวท็อปเลยดีกว่า เคยเจอแบบนี้ไหมมันจะมีนะมันเป็นโมเดลที่เขาไม่ได้ตั้งใจขายนะครับคือออกมาเพื่อให้คุณไปซื้อตัวท็อปอะ เหมือนเฟรนช์ฟรายอะ มันเป็นเทคนิคเฟรนช์ฟราย marketing อะ ไซส์กลางกับไซส์ใหญ่อะ มันมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ใช่ไหม พอคุณจะซื้อไซส์กลางปุ๊บอะคุณขยับไปซื้อไซส์ใหญ่เลยดีกว่า ผมคิดว่ามันเป็นประมาณนี้นะอันนี้ไม่รู้นี่คือคาดเดานะแต่ถ้าเกิดผมส่วนตัวผมจะแนะนำนะครับเพื่อนๆครับPure Boost เนี่ยถ้างบถึง 5,000 ขยับอีกนิดนึงขึ้นไป 6,500 เลย ผมว่า feeling ในการสวมใส่อะไรหลายๆอย่างอ่ะมันจะดีกว่ามันได้ความพรีเมียมของหน้าผ้าที่มากขึ้นนะครับ ได้ชุดโฟมที่หนาขึ้น support ดีขึ้นโฟมนุ่มหน่อยนึงแต่ก็ มีแรงตอบสนองที่ดีด้วยนะครับในขณะที่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนบอกว่างบไม่ถึงจริงๆนะครับตัว Pure Boost 5 เนี่ยผมว่ามันก็ยังพอได้นะใส่ลำลองใส่เที่ยวอะไรพวกนี้ก็ได้ถ้าผมได้มาราคาประมาณเนี้ย 2,400 2,500 นะผมโอเค fine ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดต้องซื้อในราคา 4,000 เหมือนตอนแรกที่มันลดราคาเหลือ 4,000 เนี่ย ผมว่าผมอาจจะเสียใจเล็กน้อยนะครับแล้วจริงๆเนี่ยผมได้มีโอกาสลองเทียบ Pure Boost 5 กับ Supernova Rise ด้วยนะ Supernova Rise เนี่ยเป็นตระกูล Supernova ที่เป็นตัวกลางเหมือนกันก่อนจะขึ้น Prima นะครับ Supernova Rise เนี่ยราคา 4,700 บาท Pure Boost ราคา 5,000 บาท ต่างกันประมาณ 300 Feeling ไม่ต่างกันเลย ดีไม่ดีผมลองใส่แล้ว ผมสัมผัสได้ถึงความนุ่มนิดๆที่ Dream Strike Plus ใน Supernova Rise มอบให้กับเราด้วยนะครับเพียงแต่ว่าดีไซน์ของมันต่างกันนะเพราะนั้นมันอยู่ที่เพื่อนๆเลือกดีไซน์เลยว่าอยากได้แบบ Pure Boost นะอยากได้ตระกูล Boost แบบนี้มันก็ต้อง Pure Boost แหละถ้ายังไม่ซีเรียสเรื่องดีไซน์นะ Supernova Rise เนี่ย feeling มันใกล้ๆกันคล้ายกันมากสรุปง่ายๆถ้าคู่นี้ไม่ลดราคา ผมแนะนำว่าไป Ultra Boost 5 ดีกว่านะครับเพื่อนๆครับ
กลับมาที่สตูดิโอของเรานะครับผม ผมลืมบอกไปนะเพื่อนๆครับว่าคู่นี้ผมไม่ได้ซื้อมาในราคา 5,000 นะผมได้มาที่ 2,400 บาทนะครับก็ช่วงแคมเปญที่ Adidas เขาทำส่วนลดนั่นแหละลดไปลดมาแล้วก็เหลือเนี่ย 2,400 นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคู่นี้นะครับส้นเท้าสูง 33 หน้าเท้าสูง 23 drop อยู่ที่ 10 นะครับน้ำหนักคู่นี้ 9.5 US อยู่ที่ 259 กรัมนะครับ โฟมใช้ Light Boost เวอร์ชัน2 เช่นเดียวกับตัว Ultra Boost 5 ไม่มีผิดเลยครับ ใครที่ได้มีโอกาสลองใส่รองเท้าคู่นี้แล้วช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับ Pureboost 5 ครับ หรือใครที่กำลังเล็งๆรองเท้ารุ่นนี้อยู่นะครับ Pureboost 5 ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่ารีวิวแล้วเนี่ยยังสนใจอยู่บ้างไหมนะครับและย้ำกับเพื่อนๆทุกครั้งนะครับว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ